ห้า ของใส่บาตรแก้กรรมเสริมบารมีหนี้สินหมดมีเงินใช้ไม่ขาดมือสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับพบกันทางช่อง Like สาระ Channel กันอีกเช่นเคยครับในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับเกิดเป็นคนไทยวิถีชาวพุทธเรานิยมใส่บาตรกันในตอนเช้าเป็นประจำเวลาตื่นเช้าเข้าวัดไปใส่บาตรฟังเทศน์ฟังธรรมเห็นผู้คนหนุ่มสาวผู้สูงอายุเด็กเล็กมาใส่บาตรกันเป็นคู่เป็นครอบครัวทำให้รู้สึกเปี่ยมสุขรู้สึกสบายใจและดีใจที่เกิดเป็นคนไทยเกิดเป็นชาวพุทธเห็นคนไทยทำบุญเข้าวัดตักบาตรกันเยอะๆโดยเฉพาะหนุ่มสาวทำให้รู้สึกว่าไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไรไม่ว่าจะมีเรื่องเลวร้ายแค่ไหนคนไทยเข้าวัดทำบุญกันมากอยู่ตลอดมันเป็นความสวยงามของวิถีคนไทยอย่างแท้จริงกล่าวถึงเรื่องใส่บาตรท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าอาหารคาวหวานหรือข้าวของที่เราใส่บาตรทำสังฆทานให้กับพระสงฆ์นั้นสามารถนำบุญนำกุศลส่งต่อให้เราประสบพบพากับโชคลาภวาสนาและความสุขสำเร็จในชีวิตได้ถ้าเราใส่อาหารหวานคาวและของที่เป็นมงคล ถูกโฉลกกับวันเกิดของเราอาหารคาวหวานและของใช้ต่างๆที่เราเตรียมไปใส่บาตรและเหมาะกับวันเกิดของเรามีอะไรบ้างควรใส่อะไรบ้างลองมาติดตามรับฟังกันครับก่อนที่จะรับฟังการใส่บาตรประจำวันเกิดเราขอแนะนำห้าของใส่บาตรควรใส่บาตรลดวิบากกรรมพาชีวิตให้เจริญเสริมบารมีแก้กรรมการเงิน หนึ่ง ใส่ข้าวสารชนิดที่ดีที่สุดในบาตรพระอานิสงส์ที่จะได้รับก็คือจะกินไม่หมดไม่อดอยากเรื่องทำมาหากิน สอง ถวายข้าวสารให้หนักกว่าน้ำหนักตัวและกรวดน้ำกล่าวว่าหากเราติดหนี้ใครที่ยังไม่ชดใช้ในอดีตชาติจนถึงชาตินี้ขอชดใช้ด้วยอานิสงส์การถวายข้าวสารเหล่านี้แด่เนื้อนาบุญในพระพุทธศาสนาขอให้บุญนี้จงถึงแก่ท่านทุกนามด้วยเถิด สาม การทำบุญที่หนุนขึ้นที่สูงเช่นแท่นพระประธานแท่นพระพุทธรูปเก้าอี้รองเท้า สี่ ทำบุญซุ้มประตูวัดหรือป้ายบอกทางไปวัด ห้า ทำบุญชำระหนี้สงฆ์บริจาคทรัพย์จ่ายค่าน้ำค่าไฟวัดกัลยาณมิตรทุกท่านครับสำหรับของใส่บาตรตามวันเกิดเพิ่มโชคเป็นมงคลกับชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์อาหารหวานคาวที่เหมาะกับการใส่บาตรคืออาหารประเภทไข่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวไข่เจียวไข่ลูกเขยหรือไข่พะโล้แกงกะทิหรือขนมที่ทำจากกะทิต่างๆหากต้องการถวายของใช้หรือทำสังฆทานควรเน้นถวายหลอดไฟ ไฟฉายธูปเทียนอุปกรณ์แสงสว่างแว่นตาหมากพลูเพราะสามารถช่วยเพิ่มพลังและแสงสว่างให้กับชีวิตและลดความใจร้อนลงได้ สอง คนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์อาหารที่ควรใส่บาตรคืออาหารประเภทสัตว์ปีกสัตว์น้ำเนื้อไก่ข้าวมันไก่ไก่ย่างไก่ผัดพริกขิงไก่ทอดแกงเผ็ดไก่แกงเผ็ดเป็ดย่างหากต้องการถวายของใช้สำหรับพระสงฆ์แนะนำให้เลือกแก้วน้ำแจกันของโปร่งใสหรือของที่เป็นคู่คู่ไปถวายจะทำให้เราสดชื่นสดใสและช่วยลดความวิตกกังวลของเราและหากต้องการทำทานควรทำกับมูลนิธิช่วยเหลือสตรี สาม คนเกิดวันอังคารอาหารที่เหมาะสมในการใส่บาตรควรเน้นอาหารประเภทเส้นต่างๆหรือปลาชนิดต่างๆเช่นก๋วยเตี๋ยวขนมจีนวุ้นเส้นบะหมี่หากต้องการถวายสิ่งของหรือสังฆทานแนะนำให้ใส่เครื่องมือประเภทเหล็กกรรไกรแปรงสีฟันยาสีฟันพัดลมหรือกรรไกรตัดเล็บควรทำทานกับผู้พิการทางปากปากแหว่งผู้ป่วยโรคลมชัก สี่ คนเกิดวันพุธอาหารที่ควรใส่บาตรแนะนำอาหารประเภทหมักดองผักกาดดองผัดไข่อาหารกระป๋องแกงใบยอหมูยอแหนมไข่เยี่ยวม้าห่อหมกขนมหวานหรือผลไม้ควรใส่ข้าวหมากขนมเปียกปูนดำเฉาก๊วยหากต้องการถวายของใช้ให้พระสงฆ์หรือทำสังฆทานควรเลือกใช้ ประเภท พัดลม เทปธรรมะ ยาแก้โรคลม ยาหอม พร้อมทำทานกับมูลนิธิหรือหน่วยงานที่เกี่ยวกับยาเสพติด ห้า คนเกิดวันพฤหัสบดีควรเลือกใส่อาหารประเภทพืชผักต่างๆ เช่น ผัดบวบ แกงเลียง ผัดเต้าหู้ ผัดฟัก น้ำเต้าหู้ น้ำผลไม้ น้ำสมุนไพรต่างๆ น้ำว่านหางจระเข้ หากต้องการถวายของใช้พระสงฆ์หรือทำสังฆทานควรถวายเกี่ยวกับผ้าสบง จีวร หนังสือธรรมะ ตู้ยา หรือโต๊ะหมู่บูชา ทำทาน กับโรงพยาบาลสงฆ์ บริจาคข้าวสาร เสื้อผ้า ผ้าห่มกันหนาว จะทำให้จิตใจสงบ รู้ทันคน สิ่งเลวร้าย หรือคนพาลจะไม่มาก้ำกราย มีความสุขตลอดปี หก คนเกิดวันศุกร์ควรเน้นอาหารประเภทของหอมต่างๆ เช่นข้าวปากหม้อ ข้าวหอมมะลิ ยำใส่หอมใหญ่ ไข่เจียวหอมใหญ่ ผัดกาดหอมใหญ่ และของหวานจำพวก เค้กกล้วยหอม น้ำมะพร้าวหอม หากต้องการถวายสังฆทาน หรือถวายของเข้าวัดควรใช้ของประเภท นาฬิกา โต๊ะรับแขก ดอกไม้ที่สวยและหอม ระฆัง หรือย่าม ทำทานกับเด็กด้อยโอกาส บริจาคเงิน หรือเสื้อผ้า หรือของใช้เพื่อการศึกษา จะทำให้ชีวิตคุณมีแต่ความสดชื่นแจ่มใส มีคนรักใคร่สนับสนุน ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ เจ็ด คนเกิดวันเสาร์ควรเน้นอาหารประเภท แกงจืดมะระยัดไส้ แกงส้มมะรุม แกงเลียง สะเดาน้ำปลาหวาน น้ำพริกปลาทู มะเขือยาว เครื่องดื่ม ผลไม้ และของหวาน ประเภทลูกตาลเชื่อม ขนมหม้อแกง ชากาแฟ หรือโอเลี้ยง นอกจากนี้ควรทำบุญโลงศพ กวาดลานวัด ล้างห้องน้ำวัด ถวายร่ม หรือการชำระหนี้สงฆ์ ทำทานกับโรงพยาบาลโรคจิต โรงพยาบาลประสาท ปีนี้ความเครียดที่คุณมีอยู่จะมลายหายไป จิตใจจะแจ่มใสขึ้น คิดสิ่งไหน ทำสิ่งใด ก็ล้วนแต่ปราศจากอุปสรรคอย่างแน่นอน กัลยาณมิตรทุกท่านครับการใส่บาตรช่วยเติมเต็มความสุขใจให้กับเราทุกครั้งที่เราใส่บาตร ไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรเนื่องในวันเกิด ใส่บาตรให้กับพ่อแม่ ญาติพี่น้อง ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือใส่บาตรให้เจ้ากรรมนายเวร เทพพยดา นางฟ้า ที่ปกปักรักษาคุ้มครองเรา การใส่บาตรก็ช่วยทำให้จิตใจสงบได้บุญกุศล ไร้สาระ Channel ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวไทยทุกคนร่วมกันใส่บาตรทำบุญกันทุกวัน หรือในทุกครั้งที่มีโอกาสกันนะครับ
ไร้สาระ Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ